สวัสดีค่ะ อีฟนะคะจากจีน่าช็อปนั่นเอง วันนี้ค่ะอีฟมีโปรโมชั่นพิเศษเนาะมาฝากเพื่อนๆทุกคนเลยเนี่ยสำหรับใครที่บอกว่าช่วงนี้นะคะแดดเริ่มร้อนแล้วอยากจะบำรุงผิวพรรณกัน วันนี้ค่ะแนะนำเลยนะคะกับกลูต้าวิปครีม by จีน่าช็อปนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะบอกเลยว่านอกจากจะช่วยบำรุงผิวพรรณแล้วนะคะยังมีส่วนผสมของกลูตาไทโอนที่จะช่วยช่วยให้ผิวของคุณนะคะกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น รวมทั้งยังมีกับวิตามินอีกมากมายที่จะช่วยบำรุงผิวพรรณกันได้ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะโปรโมชั่นพิเศษนะคะนี่เลย กับขนาดขวด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร วันนี้จากปกติ สามร้อยเก้าสิบบาท เหลือเพียง สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุ่นจะมาทำนะคะคลิปนะคะพี่อากาศนะคะทายใจนะคะ เป็นการใช้ไพ่ป๊อกทายใจนะคะ ในหัวข้อที่ว่าคุณจะสมหวังกับความรักครั้งนี้ไหมนะคะ และจะสมหวังเมื่อไหร่ วันนี้นะคะนุ่นจะมี ตัวเลือกให้เลือกทั้งหมดสิบกองนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ มีทั้งหมดสิบกอง เพราะว่า เออที่มีให้ตัวเลือกเยอะเนี่ย เพราะว่าเราจะเป็นการอ่านแบบรวดเร็ว อ่านแบบกระชับนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นการทายไพ่นะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ เพราะมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ แล้วก็ย้ำเหมือนเดิมนะคะ สำหรับคลิปนี้ดูได้ทุกเพศนะคะ ไม่ว่าคุณจะเพศไหนๆ คุณสามารถดูคลิปนี้ได้หมดเลยนะคะ แค่เปลี่ยนสรรพนามเหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าคุณจะสมหวังในความรักครั้งนี้ไหม และถ้าคุณจะสมหวังเนี่ย คุณจะสมหวังเมื่อไหร่นะคะ อ่าเดี๋ยวมาอ่านเฉลยกันเลยแล้วกันเนาะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ความรักของคุณเนี่ย มีโอกาสที่จะก้าวหน้านะคะ แล้วก็ มันดีมากๆนะคะ ดีกว่าที่คุณหวังไว้เสียอีกนะคะ แล้วมันจะเกิดการเกิดสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ ในช่วงที่คุณได้เรียนรู้กัน โดยเฉพาะถ้าคุณนะคะ คบกับใครนะ ที่มีลักษณะ ผิวขาวนะคะ มาดเนียบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย จะเป็นคนที่มาดเนียบนะคะ เป็นคนที่มาดเนียบ เป็นคนที่แต่งตัวดี อาจจะเป็นคนที่เจ้าระเบียบนะคะ หรือมีนิสัยจู้จี้จุกจิกนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่นะคะ เหมือนกับเขาอาจจะเป็นคนที่แต่งตัวดีด้วยนะคะ หน้าตาดีนะ ถ้าคุณดิวดิวอยู่นะคะ มีโอกาสที่คุณจะสมหวังสูงมาก ต้องบอกว่าคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ คุณจะสมหวังในความรักครั้งนี้นะคะ ถ้าถามว่าเมื่อไหร่นะคะ นุ่นดูจากพลังงานไพ่นะ เร็วสุดอาจจะเป็นหกวัน หกสัปดาห์ หกเดือนนะคะ มันจะเป็นช่วงพลังงานแบบนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวเราไปต่อกันที่กองที่สองนะคะ อันนี้เราดูแล้วเนาะ ต่อกันที่กองที่สอง สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าคุณผ่อนคลายนะคะ คุณมีความเบิกบานในความสัมพันธ์ แล้วก็คุณอาจจะคบกับคนที่เป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ หรือเพื่อนของเพื่อนแนะนำให้นะคะ หรืออาจจะมีใครที่แนะนำให้คุณแล้วคุณรู้สึกว่าเวลาคุยกันแล้วคุณรู้สึกว่าอบอุ่นนะ แล้วคุณก็มีความโชคดีในความสัมพันธ์ด้วย มีโอกาสนะคะที่คบกันแล้วเนี่ยจะยิ่งส่งเสริมการ ยิ่งทำให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินนะคะ แต่ว่าให้ระวังเรื่องของการมีปากเสียงคำพูดหรือการทะเลาะกันหน่อยนะคะ ต้องบอกว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้มีโอกาสที่คุณจะสมหวัง และช่วงเวลาที่คุณจะสมหวังนะคะ ก็อยู่ในช่วงของสองสัปดาห์สองเดือน ไม่เกินสองปีนี้นะคะ ก็คนที่เลือกไพ่กองที่สองคุณจะสมหวังนะคะ อ่าไปต่อกันที่กองที่สามนะคะ คนที่เลือกเอ่อไพ่กองที่สามเนี่ยต้องบอกว่าคุณจะมีความเหน็ดเหนื่อยใจนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณจะเหน็ดเหนื่อยใจมากๆนะคะเป็นความรักที่ต้องแย่งชิงบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะถูกทรยศหักหลังด้วยนะ แล้วก็แต่ว่ามันจะเป็นความความสัมพันธ์ที่คุณถ้าคุณมีความอดทนเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จหรือจะสมหวังได้ในภายหลังนะคะ คือคุณอาจจะต้องเสียใจก่อนผิดหวังก่อนหรือโดนคนคนนี้ทำร้ายจิตใจนะคะมาก่อน ถึงจะได้มีการกลับมาคืนดีกันหรือถ้าคุณคบกับใครที่เขามีรักซ้อนเนี่ยตอนนี้คุณอาจจะตกเป็นตัวสำรองก่อนนะคะ ถามว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สามสมหวังไหมสมหวังแต่ช้าและเหนื่อยนะคะคุณอาจจะต้องเสียใจหรือผิดหวังก่อนก็ได้นะคะเอ่อเวช่วงจังหวะเวลาที่คุณจะสมหวังเนี่ยจะอยู่ในช่วงของสามเดือนหรือสามปีนะคะ ก็คนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะอาจจะสมหวังแต่ว่าเหนื่อยนะคะแล้วก็ช้านะก่อนสมหวังจะต้องเสียใจนะ อ่ามาต่อที่คนที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะ เขาบอกว่าก่อนที่มันจะสมหวังเนี่ยให้คุณระมัดระวังเรื่องของความเข้าใจผิดกันนะคะหรือมันจะมีอุปสรรคเข้ามาในความรักล่ะเพื่อพิสูจน์ความมั่นคงนะคะแล้วก็พิสูจน์ความจริงใจว่าแบบ คุณทั้งสองคนเนี่ยจะมั่นคงต่อกันไหมแล้วก็จะย่อท้อต่ออุปสรรคไหมนะคะแต่ถ้าคุณยังแบบสู้ต่อไปนะคะมีข่าวดีแน่นอนนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ท่องเที่ยวด้วยกันด้วยนะ เออช่วงจังหวะในการที่คุณจะสมหวังนะคะ คือช่วงของสี่สัปดาห์ สี่เดือนนะคะ ไม่เกินสี่ปีนะ ต้องบอกว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะ คุณมีโอกาสสมหวังค่ะ แต่ว่าต้องฝ่าฟันอุปสรรคหน่อยนะ อามาต่อกันที่กองที่ ห้านะคะ กองที่ห้า สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ห้านะคะ ต้องบอกว่าความรักครั้งนี้มันยาก มันเหนื่อย มันทุกข์ใจ มันลำบากใจ มันมีแต่ความเครียดนะคะ ไพ่อะ ไพ่ใบนี้นะคะ สิบดอกจิกเนี่ย มันหมายถึงว่าคุณเหมาะสมที่จะโสดมากกว่า เพราะว่าถ้าคุณโสดคุณจะมีการงานที่ดี มีการเงินที่ดีนะคะ แล้วก็มันโดดเด่นในเรื่องของรักทางไกลมากกว่า แต่มันก็ยังไม่แน่นอนนะคะ เหมือนกับว่าถ้าคุณมีความรักทางไกลเนี่ย จะได้รับข่าวจากเขาหรือจะมีการติดต่อมา แต่มันก็ยังเป็นความรักที่คาดหวังไม่ได้นะคะ ก็โอกาสที่จะสมหวังเนี่ยมันน้อยนะคะ ก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่สมหวังนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าว่าถามว่าเมื่อไหร่อาจจะเป็นเกณฑ์ของ ห้า ปีนะ คือเพราะจริงๆโอกาสสมหวังมันยากมากเลยนะคะ อามาต่อที่กองที่หกนะคะ มาต่อที่กองที่หก กองที่หกเนี่ย คุณนะคะอาจจะดีลอยู่กับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เป็นคนที่ผิวคล้ำ หน้าตาดีนะคะ มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนเฮฮาร่าเริงนะคะ ออกที่จะเจ้าชู้หน่อยนะ เพราะฉะนั้นนะคุณอาจจะต้องใช้ความเข้าใจเขา เพราะเพราะว่าถ้าคุณไม่เข้าใจเขาเนี่ย หรือว่ายอมรับในตัวตนของเขาไม่ได้เนี่ย คุณอาจจะปวดหัว เขาอาจจะมีความเจ้าชู้อะ แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อยใจนะคะ หรือว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะรักคุณหรือชอบคุณจริงๆหรือเปล่านะ แต่ว่าให้คุณน่ะคุยแล้วก็ปรับความเข้าใจกันให้ดีๆก่อนที่จะคบนะคะ ต้องบอกว่าไพ่กองนี้นะคะ ไพ่กองที่หกมีโอกาสสมหวังนะคะ ในช่วงที่สมหวังเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงของหกสัปดาห์นะคะ หกเดือนนะ อ่าไปต่อที่กองที่เจ็ดนะคะ กองที่เจ็ด สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่เจ็ดเนี่ย คนที่คุณชอบนะคะ หรือว่าคนที่คุณดิวดิวอยู่เนี่ย อาจจะเป็นคนรูปร่างนะคะ บางนะคะ ไม่ขาวมากนะคะ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับดำนะ เป็นคนที่บุคลิกดีนะคะ สุภาพอ่อนโยน นิสัยน่ารักจริงใจนะคะ แต่มักจะมีข้อเสียตรงที่ว่าจะเป็นคนขี้เกรงใจ หรือว่าเป็นคนที่มีความลังเลใจ เวลาตัดสินใจเนี่ย อาจจะตัดสินใจไม่ค่อยเด็ดขาดนะคะ แล้วรวมถึงความรักของคุณเนี่ยมักจะมีอุปสรรคนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะสับสนว้าวุ่นใจนะคะ แล้วก็ไม่ลงตัวนะ ถามว่ามีโอกาสจะสมหวังไหมเนี่ย คือ มันอาจจะแบบลงเอยกันได้ช้า เพราะว่าคนที่คุณไปดิวดิวเนี่ยเขาอาจจะมีความลังเลใจหรือว่าอาจจะแบบเลือกไม่ได้นะคะ ระหว่างคุณกับใครอีกคนก็ได้นะ เพราะฉะนั้นไพ่โอกาสของการสมหวังมันน้อย ต้องบอกว่าอาจจะไม่สมหวังนะคะ แต่ถ้าสมหวังนี่ก็มีแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ และในช่วงที่คุณแบบถ้าคุณมีอยู่ในช่วงของ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสมหวังเนี่ย ก็อยู่ในช่วงของ เจ็ด เดือนหรือ เจ็ด ปีนะคะ อาจจะนานหน่อยนะ อ่ะไปต่อกันที่กองที่แปดนะคะ ไพ่มันก็จะลื่นนิดนึงนะคะ นุ่นอาจจะแบบอาจจะหยิบไม่ค่อยถนัดนะคะ คุณได้คิงนะคะ ดอกจิก ไพ่ของกองที่ แปดนะ เออลักษณะของคนที่คุณดิวดิวด้วยเนี่ยอาจจะเป็นคนผิวคล้ำนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีศีลธรรมชอบทำบุญนะคะ พูดจาตรงไปตรงมาชอบช่วยเหลือคนอื่น เขาคนนี้หรือเธอคนนี้เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะคะ แต่ก็ระวังหน่อยที่ว่าจะมีความที่ทะเลาะกันบ่อย เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีอีโก้นะคะ หรือว่าอาจจะไม่ค่อยยอมคนนะ ต้องใช้ความเข้าใจมากๆในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ต้องบอกว่าคนที่เลือกไพ่กองที่แปดนะคะ คุณจะสมหวังค่ะ แล้วในจังหวะที่จะสมหวังอยู่ในช่วงของ แปด วัน แปด สัปดาห์ แปด เดือนนะคะ อ่ามาต่อกันที่กองที่เก้านะคะ กองที่เก้านะคะ รักครั้งนี้คุณจะสมหวังไหม เมื่อไหร่ กองที่เก้าเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นไพ่ของอุปสรรคนะคะ เอข้าวหลามตัดเนี่ยมันเป็นไพ่ของอุปสรรค ความลำบากใจ ความทุกข์นะคะ ความรักที่ไม่ราบรื่นนะคะ ความคิดมาก ความผิดหวังในความรักนะคะ หรือแบบความรักที่มันมีปัญหานะ ต้องบอกว่าไพ่กองนี้คุณอาจจะไม่สมหวังในความรักนะคะ ถ้าคุณเออดิวดิวกับคนนี้นะ อ่า ไปต่อที่กองที่สิบนะคะ ต่อที่กองที่สิบนี่อันนี้อยู่ข้างล่างเนาะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สิบเนี่ย ไพ่เนี่ยมันอาจจะเป็นความเหนื่อยล้านะคะ มีอุปสรรคในความรัก การผิดหวังเสียใจนะคะ หรือว่าเป็นรักซ้อนนะคะ รักสามเศร้า หรือว่ารักที่มันมีมากกว่าคนสองคนเนาะ แล้วก็แก้ปัญหาไม่ได้นะคะ แล้วมันเป็นความรักที่ทำให้คุณอะทุกข์นะคะ จนเกิดแบบสิบ สิบ สิบ เอ่อ สิบโพธิ์ดำเนี่ยอาจจะเกิดจาก คุณอาจจะรู้สึกว่า ใจคุณป่วยจนร่างกายคุณป่วยตามอะค่ะ มีโอกาสที่คุณจะรู้สึกหมดหวังนะคะ หมดกำลังใจและมีโอกาสที่จะเลิกลา หรือไม่สมหวังสูงมากเลยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะ การให้ไพ่ป๊อกทายใจนะคะ ซึ่งนุ่นก็เพิ่งเออกำลังเริ่มหัดหัดเรียนนะคะ อาจจะยังไม่ค่อยถนัด อาจจะยังไม่ค่อยคล่องนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกดวงที่ทักมาดูดวงส่วนตัวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณนะคะที่ทักมาซื้อกูต้าวิตครีมสำหรับครีมที่เป็นครีมกันแดดนะคะทำให้คุณผิวขาวขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะฟื้นฟูผิวด้วยนะราคาอยู่ที่เออสองร้อยเก้าสิบบาทจากปกติสามร้อยเก้าสิบนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย